สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีแกะฝาครอบตรงคอนโซลพวงมาลัยนะครับ นี่ครับ จะเป็นฝาครอบตรงนี้นะครับผม ผมจะแกะออกเพื่อว่าผมจะติดตั้ง Cruise control นะครับผมที่ผมรีวิว คลิปที่แล้วนะครับ ฝาครอบนี้จะมีสองด้านนะครับผมจะมีด้านนี้ ด้านหนึ่งแล้วก็อีกด้านอีกฝั่งหนึ่งก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผมนะครับ นี่นะครับฝั่งซ้ายมืออยู่มุมนี้นะครับ วิธีการแกะของผมนะครับ ก็ จะจะใช้จะใช้นิ้วมือนะครับผมนะครับใช้นิ้ว นิ้วกดไปเลยนะครับกดตรงนี้นะครับผม กดตรงมุมนี้เลยนะครับผม ใช้นิ้วกดตรงมุมนะครับกดแรงๆนะครับ หรือว่าไม่งั้นก็ พี่ๆนาๆจะเอาไขควงที่เป็นพลาสติกแกะตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็สอดเข้าตรงนี้แล้วก็งัดได้เลย แต่ว่าเทคนิคที่ผมจะแกะฝาครอบตัวนี้ผมจะใช้นิ้วนะครับนิ้วดันตรงนี้เลยตรงมุมนี้ครับผม ผมจะเริ่มดันแล้วนะครับ นะครับ ตอนดันก็ควรระวังนิดนึงนะครับผมเผื่อนิ้วเราไปโดนกับเดือยตัวนี้นะครับอาจจะบาดเจ็บได้นะครับแต่ว่าเรา ดันลักษณะนี้นะครับ ควรใส่ถุงมือด้วยก็ยังดีนะครับผม ผมจะดันไปประมาณนี้นะครับแล้วก็จะแกะออกมาเลย นะครับ ลักษณะฝาครอบนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ส่วนที่ผมดันผมดันมุมนี้นะครับแต่ว่าเวลาเราใช้นิ้วดันก็ระวัง ระวังนิ้วของเราจะมาโดนตัวนี้ด้วยนะครับผมอาจจะบาดเจ็บได้นะครับตรงเดือยสองเดือยนี้นะครับ